เวลาผ่านมานานแค่ไหนแล้ว ที่คุณปล่อยให้สารพิษอนุมูลอิสระ อาศัย เพิ่มจำนวน สร้างปฏิกิริยาออกซิเดชันและหยิบยื่นความเสี่ยงต่อโรคภัยนานาชนิดให้แก่คุณ เรื่องคงไม่จบลงแบบนี้ หากคุณรู้ทันตัวเองจากพฤติกรรมก่อสารพิษอนุมูลอิสระ เพิ่มของเสียปนเปื้อนในกระแสเลือด หมุนเวียนเข้าสู่ตับด้วยสารพิษในปริมาณที่มากขึ้น จนเกินความสามารถที่ตับจะขจัดออกได้ ตับก็จะเสื่อมสภาพ เมื่อเลือดไม่สะอาด ตับที่ไม่แข็งแรงจะส่งสัญญาณ อาการที่คุณอาจยังไม่รู้ตัว อ่อนเพลีย ไม่สดชื่น เหนื่อยง่าย ตาแห้ง ตาเหลือง ป่วยง่าย ติดเชื้อง่าย ผิวพรรณไม่สดใส เป็นจ้ำ หรือแห้งคัน อาหารไม่ย่อย อุจจาระสีผิดปกติ ไขมันและน้ำตาลในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง จนเกิดเป็นโรคร้ายในที่สุด ยังไม่สาย หากคุณจะมองหาวิธีที่จะทำให้เลือดสะอาด ตับแข็งแรง ห่างไกลโรคภัย อย่างเครื่องดื่มแอนตี้ออกซิแดนต์จากซูเปอร์ฟรุตและเบอร์รี่นานาชนิด ที่มีประสิทธิภาพต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา สามารถตรงเข้ากำจัดสารพิษในเลือดได้เร็วกว่าและมากกว่าถึง 3 เท่า มอบผลลัพธ์เลือดสะอาดเพราะช่วยลดสารพิษในเลือดลงได้มากถึง 51% พร้อมเสริมให้ร่างกายเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติในตับและเซลล์สูงสุดถึง 246% เข้าปกป้องเซลล์ต่างๆทั้งภายในและภายนอก มอบอีกหนึ่งผลลัพธ์ตับแข็งแรง สามารถปกป้องตนเองได้ดีขึ้นถึง 14% และนี่แหละครับสิ่งที่คุณต้องมองหาค่า ORAC ประสิทธิภาพการต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงถึง 249,225 ต่อขวด สู่สุดยอดเครื่องดื่มแอนตี้ออกซิแดนต์จากซูเปอร์ฟรุตและเบอร์รี่เข้มข้น อัดแน่นด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและไฟโตนิวเทรียนจากมากิเบอรี่ที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดในโลก พร้อมเหล่าซูเปอร์ฟรุตกว่า 12 ชนิดจาก 9 ประเทศทั่วโลก เพื่อเลือดสะอาด ตับแข็งแรง ให้คุณห่างไกลโรคภัย เริ่มต้นวันนี้ Love Liver Love Life รักชีวิตดูแลตับทุกวัน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอคลิปนะครับที่กำลังได้รับความสนใจมากณขณะนี้บนโลกออนไลน์ครับซึ่งถ้าเราไม่หยิบมาพูดถึงเลยก็จะเรียกว่าเป็นการตกเทรนด์การดูแลสุขภาพแบบ Beyond Healthy สุขภาพดีชีวิตดียิ่งกว่าอย่างแน่นอน และทำไมวิดีโอคลิปนี้นะครับจึงเป็นที่น่าสนใจอย่างมากก็เพราะว่าวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ยิ่งโดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันครับร่างกายมีความเสี่ยงที่จะได้รับสารพิษอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายยิ่งสะสมเข้าไปมากๆเข้าก็จะก่อให้เกิดโรคแบบแพ็กเกจตามมาเลยนะครับโรคยอดฮิตต่างๆก็จะเป็นพวกไขมันในเลือดหัวใจ ความดันโรคตับ หรือแม้กระทั่งโรคที่พวกเรากลัวกันมากนั่นคือมะเร็งนั่นเอง แบบนี้แหละครับ ร่างกายก็ควรจะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระจากการกินพืชผักผลไม้ ซึ่งการกินแบบปกติอาจจะไม่เพียงพอ ดีไม่ดีนะครับ เราอาจจะได้รับสารพิษปนเปื้อนเข้าไปด้วยซ้ำครับ โดยที่ผ่านมานะครับในท้องตลาดมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นมากมายครับ แล้วก็บอกสรรพคุณถึงการต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าตัวไหนดีที่สุด ตัวไหนมีประสิทธิผลที่สุดครับ ผมมีข้อมูลนี้มาฝากกับคุณผู้ชมนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีเลยครับว่าปัจจุบันครับเขามีเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถวัดผลและก็พิสูจน์ประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ที่เรียกกันว่าค่า ORAC ครับ เอาง่ายๆ ค่าที่ว่านี้นะครับยิ่งสูงก็จะยิ่งดี และที่น่าตื่นเต้นมากไปกว่านั้นนะครับ มีการค้นพบเครื่องดื่ม antioxidant จากผลไม้และเบอร์รี่สกัดเข้มข้นครับที่สามารถมาต่อกรกับสารพิษอนุมูลอิสระในร่างกายแบบนี้แหละครับ ด้วยค่า ORAC ที่สูงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาครับนั่นคือสูงถึง 249,225 ต่อขวดเลยทีเดียว แล้ววันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับว่าดีต่อตัวเราดีต่อสุขภาพเราอย่างไร และก็รวมถึงร่วมรับฟังความคิดเห็นเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ส่งเสริมสุขภาพและความงาม ดร.พงศกรพัฒน์อรุโนทยานันท์ครับ ดร.ครับตะกี้ผมเกริ่นกับคุณผู้ชมไปนะครับว่ามีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นคือมีการค้นพบเครื่องดื่มที่มี antioxidant จากผลไม้และก็เบอร์รี่สกัดเข้มข้นด้วยค่า ORAC ที่สูงถึง 249,225 ต่อขวด มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเป็นการยากมากๆที่เราจะตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์ชนิดใดมีประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระ เพื่อที่เราจะเลือกว่าเอามาใช้กับตัวเราใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งวิธีการทั้งหลายเนี่ยต้องมีการทดสอบในห้องปฏิบัติการนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นการทดสอบหาค่า ORAC เป็นการทดสอบประสิทธิภาพว่าในปริมาณเท่าๆกันเนี่ยผลิตภัณฑ์ชนิดไหนจะต่อต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่ากัน คือมีคุณสมบัติเป็น antioxidant ลดสารพิษอนุมูลอิสระได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นค่ายิ่งสูงก็ยิ่งดีต่อร่างกายครับ
ครับผมนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นอันดับต้นๆและสะดุดตาที่เราควรจะต้องให้ความสนใจ
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาในท้องตลาดครับผมก็จะบอกว่ามันมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วก็พูดถึงเนี่ยแหละครับ antioxidant สารต่อต้านอนุมูลอิสระทีนี้ทำความเข้าใจขอความรู้จากดร.ดีกว่าครับว่าไอ้คุณสมบัตินี้มันช่วยลดสารพิษในร่างกายยังไงคือมันดีต่อตัวเรายังไง
ครับจริงๆต้องขออนุญาตเกริ่นไปเลยนะครับว่า ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม antioxidant ทั่วไปนะครับก็จะทำจากผลไม้
ครับ
พืชผักทั่วไปนะครับจริงๆแล้วผักผลไม้ทั่วไปจะมีสารที่อยู่ในพืชที่เราเรียกว่า phytonutrient
ครับ
นะครับสารพวกนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติเป็น antioxidant ช่วยยับยั้งสารพิษอนุมูลอิสระแต่ว่าจะมีผลไม้เพียงบางประเภทเท่านั้นนะครับที่ถูกจัดว่าเป็น superfruit
ครับ
นะครับผลไม้พวกนี้เนี่ยจะมีสาร antioxidant เยอะมากเป็นพิเศษแล้วก็ดีต่อสุขภาพร่างกายด้วย
ครับ
นะครับทีนี้กลับมาว่ามันมีประโยชน์ยังไงในการต่อต้านสารพิษต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้เรามีความเสี่ยงมากๆในการที่
ครับ
เราได้รับสารพิษทุกวันทุกวันนะจากมลภาวะจากสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราด้วย
วิถีชีวิตแต่ละวัน
ใช่นอนดึกนะครับ น้ำหนักตัวเกินนะครับ <laughs> รวมถึงเรื่องของการดื่มเหล้านะสูบบุหรี่นะครับหรือเครียดสำคัญมากๆเลยนะครับพวกนี้จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระสะสมในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋อเครียดอย่างนี้เกี่ยวด้วยไหม ครับผม
นะครับแล้วเขาก็จะปนเปื้อนอยู่ในกระแสเลือดของเรานะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีโอกาสได้ดื่มเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์ในการต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระหรือเป็นพวก antioxidant เนี่ยก็จะไปช่วยลดสารพิษพวกนี้ลงไปได้ทำให้สุขภาพของเราไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคครับ
ครับ superfruit นี่คือมันหมายรวมถึงแค่ผลไม้ทั่วไปธรรมดาในท้องตลาดที่มีไหมครับแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่องุ่นพวกนี้มีไหมครับ
ครับพวกนี้เราก็จะคุ้นเคยกันว่ามีการพูดถึงว่าเป็น superfruit เพราะว่ามีสาร antioxidant เยอะนะครับแต่จริงๆในต่างประเทศเนี่ยจะมีการวิจัยเยอะกับพวกพืชตระกูลเบอร์รี่นะครับไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
acerola cherry acai berry นะครับเชอร์รี่ราสเบอร์รี่นะครับโกจิเบอร์รี่พวกนี้เราเคยได้ยินมาแล้วว่ามี
ครับ
antioxidant เยอะแต่ณปัจจุบันนี้มีการค้นพบมาใหม่อีกนะครับว่ามากิเบอร์รี่ซึ่งเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศชิลีเนี่ยมีสาร
ครับ
antioxidant ต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระได้สูงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับเบอร์รี่ชนิดอื่นๆที่มีอยู่ครับ
อ๋อนะครับสูงที่สุดในโลกเทียบแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเขามีการวิจัยเกี่ยวกับไอ้ผลไม้ลูกเล็กๆสีม่วงๆมากิเบอรี่ที่มาจากชิลีเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระเปรียบเทียบกับทุกๆตัวที่ผ่านมาเขาบอกว่าสูงแซงลิ่วทุกตัวเลยนะครับจนเขาตั้งฉายานี้ครับว่าเป็นราชันแห่งสารต้านอนุมูลอิสระถ้างั้นพูดแบบนี้เวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์เราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมากิเบอรี่อย่างเดียวก็พอเลยสิครับ
ครับ ใช่ครับ จริงๆจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับต้องบอกว่าถ้ามีมากิเบอรี่เป็นส่วนผสมแล้วเนี่ยถือว่าได้เปรียบไปต่อหนึ่ง
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ประโยชน์กับร่างกายมากๆเราควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่ลงตัวจากหลากหลายผลไม้หลากหลายเบอร์รี่นะครับเพราะว่าส่วนผสมที่หลากหลายแล้วลงตัวเนี่ยจะช่วยให้ค่าของการต่อต้านอนุมูลอิสระมันได้สูงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็ต้องมีการพิสูจน์ว่ามีการทดสอบแล้ว
ครับ
ORAC เนี่ยให้ค่าสูงจริงไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องดูอีกเรื่องหนึ่งด้วย
และนี่แหละครับคือที่มาของ Exclusive Formula นะครับของสุดยอดเครื่องดื่ม Antioxidant จาก superfruit และเบอร์รี่เข้มข้นที่คัดสรรมาจากทั่วทุกมุมโลกครับโดยมีมากิเบอร์รี่เป็นพระเอกนั่นเองนะครับสุดยอด superfruit จากชิลีนะครับผลไม้ลูกเล็กๆสีม่วงนะครับแต่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับเรียกว่าได้รับฉายาครับเป็นราชันแห่งสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพในการต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายมาผนวกรวมกับผลไม้ที่เป็น superfruit อีกหลากหลายชนิดนะครับที่ผ่านงานวิจัยมาจากด้านสุขภาพทั่วทุกมุมโลกงั้นตอนนี้นะครับเราไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญที่คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาครับ
Maki Plus, la boisson super antioxydante, faite à partir de 12 fruits et baies provenant de 9 pays, est exceptionnelle. La baie de maki, ou maki berry, est riche en delphinine et en anthocyanine, les plus puissantes molécules naturelles qui puissent protéger votre corps contre les dommages des radicaux libres. La maki berry, la reine des antioxydants, associée à ces 11 fruits et baies provenant du monde entier, est la boisson antioxydante. Une combinaison unique, issue de standards de production très élevés. De surcroît, la Maki Plus a obtenu à chaque fois les tests et les résultats ORAC les plus élevés. Le test ORAC, pour Oxygène Radical Absorbance Capacity, est un test de mesure du pouvoir antioxydant. Il est issu des laboratoires Brunswick aux États-Unis. Ce résultat élevé ORAC garantit qu'une dose par jour de Maki Plus vaut le résultat. Pour faire l'équivalence entre ce pouvoir antioxydant et des valeurs plus communes, une dose par jour de Maki Plus équivaut à la consommation d'1,5 kg de tomates, de 40 bananes ou de 250 citrons.
และนั่นเป็นอีกหนึ่งคำยืนยันนะครับถึงประสิทธิภาพของสุดยอดเครื่องดื่ม antioxidant จาก superfruit และเบอร์รี่เข้มข้นที่คัดสรรมาจากทั่วทุกมุมโลก เรียกว่าเป็น Exclusive Formula จริง ๆ ครับผม ทีนี้ครับดรเราก็คุยกันมาถึงเรื่องของ antioxidant เรื่องของสารพิษอนุมูลอิสระในร่างกาย ก็คือเราพยายามสรรหาวิธีในการที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย
ครับ
ทำไปทำไมครับ
นั่นน่ะสิครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ตระหนักตรงนี้นะครับเพราะว่ามองไม่เห็นอนุมูลอิสระนะแต่จริงๆจากพฤติกรรมต่างๆที่เรากล่าวมาก็คือเช่นนอนดึกนะครับไม่ออกกำลังกายนะครับหรือว่าดื่มเหล้าสูบบุหรี่
ครับ อือหือ
กินของทอดของมันนะครับเครียดนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยล้วนส่งผลให้เกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาในร่างกาย
โอ้
พอเกิดขึ้นมาแล้วมันจะค่อยๆสะสมนะครับเข้าไปในกระแสเลือดของเราแล้วเนี่ยเขาจะไปเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชัน
ครับ อือหือ
นะครับทำลายเซลล์ต่างๆนะครับแล้วก็เปรียบเหมือนกับสนิมที่กัดกร่อนเหล็กไปวันละเล็กวันละน้อย
โอ้น่ากลัวนะ
นะครับแล้วก็เมื่อเขาปนเปื้อนเข้าไปในเลือดแล้วเนี่ยก็จะไปสู่อวัยวะต่างๆนะครับอวัยวะแรกเลยที่ถูกนำส่งไปถึงก็คือตับ
อือหือ ครับ ครับ
นะครับซึ่งตับเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆในการที่จะขจัดสารพิษแล้วคุณเอิร์ธลองจินตนาการดูว่าถ้าตับต้องเจอสารพิษทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ
นะครับตัวตับเองก็เสื่อม
อ๋
นะครับนั่นหมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยตับรับไม่ไหวนะครับเลือดที่ควรจะผ่านตับแล้วออกมาสะอาดมันก็กลายเป็นเลือดที่ปนเปื้อนไปด้วยสารพิษ
อ
นะครับแล้วเลือดที่ปนเปื้อนไปด้วยสารพิษอนุมูลอิสระนี้ก็จะถูกส่งไปสู่อวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย
อืม ก็คือมันก็จะวิ่งทั่วร่างกายแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับไปเจออวัยวะไหนก็ทำลายเซลล์ทำลายเนื้อเยื่ออวัยวะนั้นๆแล้วก็เกิดโรคต่างๆตามมา
อือหือ ก็คือไม่ได้หมายความว่ามันจะทำลายแค่ตับ
ใช่ครับทำลายได้ทั้งหมดเลย
ไปที่ไหนบ้างอะครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าไปที่สมองเกิดอะไรขึ้นนะเกิดโรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์
ครับ
นะเกิดโรคพาร์กินสันที่ว่าควบคุม กล้ามเนื้อต่างๆไม่ได้นะครับ
อืม
แล้วรวมถึงโรคอื่นๆด้วยอย่างเช่นโรคไขข้ออักเสบนะ
ครับ
ความดันโลหิตนะครับเบาหวานนะครับโรคหัวใจขาดเลือดหรือแม้แต่โรคที่หลายๆคนกลัวมากๆก็คือโรคมะเร็ง
อือหือ
นะครับซึ่ง
อืม
มะเร็งที่มาเป็นอันดับต้นๆเลยก็อย่างเช่นมะเร็งตับ
อ๋อ
นะครับรวมถึงมะเร็งอื่นๆด้วยไม่ว่าจะไปสัมผัสที่อวัยวะไหนก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งในอวัยวะนั้นๆได้เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือต้องกลับมาดูแลตัวเองครับผมทำยังไงก็ได้ให้เราลดสารพิษในเลือดของเราให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ดูแลตับของเราไม่ให้ต้องเจอสารพิษเยอะก็จะเป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมทั้งหมดได้
อือหือ